ส่วนคันนี้อยู่ที่9ล้าน9นะ X4M โฉมใหม่ล่าสุดค่าตัวคันนี้ครับ 44 ล้านนะครับ แล้วก็Cullinan ที่เมื่อกี้เราพาไปชมนี้ 41 ล้าน มาเกือบ 400 แรงม้านะครับ 397 แรงม้า ผมคิดว่าน่าสนใจที่เลี้ยวล้อหลังทำให้เนื่องจากรถมันยาวไฟท้ายมันจะขึ้นไปด้วยทำให้มันต้องมีไฟท้ายข้างหลังอีกชุดหนึ่งนะครับนี่ กว้างมากสังเกตใหญ่มากๆ ตอนนี้เราอยู่ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 43 นะในบูธของ TECHART ที่วันนี้มีการเปิดตัวนะครับ ทางซ้ายมือของผมนี่คันสีเขียว Python Green เลยนะครับ อันนี้เปิดตัวครั้งแรกฝากระโปรงตัวใหม่ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ 2 คันนี้แตกต่างกันไงก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นกันชนธรรมดาที่เราก็เคยทำไปเยอะแล้ว แล้วก็มีตัว Sport Design เนี่ยเราทำทั้งคู่ไปแล้วนะครับ ลองเข้าไปดูผลงานของเราได้ อันนี้ก็มีการเปิดตัวคือพวก อุปกรณ์ต่างๆเพิ่มแล้วก็Taycan นะครับที่จะพาไปชมแบบแต่งเต็ม complete car แล้วก็พวกล้อ accessory ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะใส่เต็มเป็นพวกล้อฟอนนะครับ ในงานนี้ก็ผมได้มีโอกาสเจอ CEO ของ TECHART เยอรมันด้วยนะครับ คือมิสเตอร์โทเบียสแล้วก็คริสเตียนที่เราเคยเจอมาหลายปีแล้วนะครับ ของ TECHART Thailand นะในปีนี้ส่วนตัวผมคิดว่าตัวเด่นก็น่าจะอยากพามาชมตัว Taycan นะครับ ซึ่งจริงๆ ตัวนี้เรามีแต่งไปบ้างแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยทำ complete car นะวันนี้มาชม complete car คือวันนั้นคันที่เราเคยทำไป 2 คันเนี่ยเราเปลี่ยนชิ้นนี้ครับเป็น Air Curtain นะครับเป็นช่องลมเนี่ยแล้วก็Taycan ก็จะมีกันชน 2 แบบเป็นตัวธรรมดากับ Sport Design นะครับก็จะมีให้เลือกทั้ง 2 แบบ อันนี้เป็นลิ้นหน้าที่สวยงาม แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นตัวแรกที่เน้นเป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับ ล้อเนี่ยใส่ตัว Forge ที่เป็นลายใหม่สำหรับ Taycan โดยเฉพาะเลย แล้วก็นี่ครับก็จะมีพวก side skirt ครอบกระจกคาร์บอน แล้วก็ตรงนี้ติด TECHART ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังนิดนึงนี่สเกิร์ตข้างจะมี 2 ชิ้นแบบนี้นะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์ตัวเล็กเนี่ยทุกชิ้นเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับสังเกต แล้วก็ตอนนี้เป็นคาร์บอนที่เกรดตอนนี้ TECHART เน้นมากเรื่องคุณภาพนะครับ ข้างหลังเป็น diffuser ครับ เพิ่มความดุดัน ก็จะแปลกตานิดนึงที่ไม่มีปลายท่อ แต่ก็ diffuser ตัวนี้ สวยงามมากแล้วก็มีการเปลี่ยนโลโก้ TECHART นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ลูกค้าเลือกได้ใน992 ก็เปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ แน่นอนนะครับรุ่นยอดนิยมที่ขาดไม่ได้ก็คือ Cayenne นั่นเอง แต่คันนี้จะเป็นกันชนที่เป็น Sport Design นะครับ สามารถเลือกได้ทั้งตัวธรรมดาและ Sport Design ก็จะมีลิ้นหน้าด้านข้าง โทษทีครับ จะมีด้านหน้า diffuser หลังนะครับ แล้วก็คันนี้ใส่ล้อที่เป็น 22 นิ้วตัว Forged ด้วย แล้วก็เมื่อกี้ที่พาชม อันนี้ผมเดินแล้วสะดุดตาแล้วกับ Cayenne คันนี้ ดูสีเบรกครับ เพิ่งเคยเห็นเลยใส่โลโก้ TECHART เป็นสี ruby ที่เป็นเหมือนใน Porsche เนี่ยจะมีสีนี้ด้วยนะครับ เป็นสี ruby สวยมากๆเลยออกชมพูม่วงๆนะครับ อันนี้ครับ Lamborghini Huracan STO อันนี้อยู่ใกล้ๆกับบูธ TechArt ที่เราเพิ่งถ่ายเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เห็นเด็ดมาเลยครับตอนนี้ STO เนี่ยเมืองนอกนี่รีวิวกันมาแล้วว่าเจ๋งกว่าตัว Huracan ธรรมดาเยอะมากนะเป็นตัวที่เหมือนกับ track focus แล้วก็เอกลักษณ์ก็คือการเปิดฝากระโปรงข้างหน้าเนี่ยที่แบบเปิดขึ้นมาเหมือนสมัย BM สมัยก่อนนะครับ มาดูรอบๆกันนะครับ ก็จะมีพวก บังๆข้างๆเนี่ยเป็นเหมือน base จาก Huracan ก็จริงแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับ พวกเบาะภายในดูมีสกู๊ปข้างหลังด้วย อันนี้เรียกว่าทำมาเนี่ยขับสนาม เมืองนอกรีวิวมาแล้วว่าคันนี้สุดยอดมาก ๆ เลยนะครับ ในบูธของ Porsche นะครับ AAS ก็ตัวหลักของงานนี้นะครับ ก็จะมีรุ่นเปิดตัว GTS ครับ 992 GTS แล้วก็ Taycan GTS เอกลักษณ์ของ GTS ก็คือนี่ครับตัวสีแดง เอกลักษณ์ของเขาเลย แล้วก็ล้อเนี่ยจะเป็น Center Lock นะครับล้อลายใหม่ โดยเอกลักษณ์ตั้งแต่รุ่นสมัยก่อนก็คือชุดแต่งที่ได้มาเนี่ยจะเป็นตัว sport design นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตก็จะมีจุดที่เป็นสีดำหลาย ๆ จุดนะอย่างเช่นโลโก้ปลายท่อสีดำนะครับ ไฟท้ายสีขาวแบบนี้ก็จะเป็น เอกลักษณ์ของ GTS ครับผมนะครับนี่เป็นเอกลักษณ์ของ GTS เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู Taycan GTS กันครับ โดยรวม GTS รุ่นนี้ก็ภายในนะครับที่เน้นก็คือ Alcantara ต่างๆ แล้วก็มีแรงม้าเพิ่มเข้ามานิดนึงนะครับ แต่โดยรวมก็คือ body เหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเป็น GTS รุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็น wide body กว่านะครับ แต่ตัวนี้ก็คือตอนนี้ 992 จะ กว้างเท่ากันหมดแล้วนะครับ แล้วก็รุ่นอื่นก็จะเป็นมี Taycan พวก Cross Turismo นะครับ แต่ก็เดี๋ยวเราไปดู Taycan GTS กันดีกว่าครับ แล้วก็ข้างหลังผมนี่นะครับเป็น Taycan GTS นะครับที่เพิ่งเปิดตัวในงานนี้เหมือนกัน อย่างที่บอกคือเอกลักษณ์สีแดงตัดดำนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นล้อลายใหม่ที่เพิ่งออกนะครับ ซึ่งลายล้ออะไรนี้รู้สึกว่าจะมีใน 992 ด้วย ซึ่งผมว่าสวยมากเลยเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีแรงม้าที่อยู่ระหว่างตัว 4S กับตัว Turbo นะครับ ก็จริงๆ GTS นี่ส่วนตัวผมชอบนะ มันมีความผสมผสานหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นภายในต่าง ๆ ที่มีเอกลักษณ์นะครับ ตัวนี้ที่น่าสนใจสำหรับ GTS Taycan Cross Turismo นะครับ แตกต่างกับตัวคูเป้ก็คือนี่ครับ ตรงนี้เราจะมีพื้นที่มากขึ้น สามารถเก็บของได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็รถเนี่ยจะมีการยกสูงมากกว่านะ เหมือนกับแบบแนวลุยๆนิดนึง เหมือนกับพวกขับ4ครับ ก็จะเก็บของได้มากขึ้น ลุยได้มากขึ้น แล้วก็ตอนนี้เมืองไทยยังไม่เข้ามาจะมีตัวหนึ่งที่กำลังเข้ามาคือจะเป็นตัว GT Turismo นะครับที่เป็น Taycan GT ตัวนั้นก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ Panamera GT ครับผม นี้เราอยู่ในบูธของ BRABUS นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นของ Target ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่ปัจจุบันนะครับ อันนี้ อยู่ในผ้าคลุมเนี่ยผมเดาว่าน่าจะต้องเป็น G Wagon ตัว 6x6 แน่แหละดูจากไซส์ขนาดเนี่ยใหญ่กว่าตัว G Wagon ธรรมดาเยอะมากนะครับ ไม่แน่ใจว่า 4x4 หรือ 6x6 แต่ดูจากไซส์ผมเดาว่าเป็น 6x6 นะครับ แล้วก็BRABUS ตอนนี้ นิยมมากคือชุดแต่งของ G Wagon นะครับ มีหลายแบบเลย คือใส่แล้วทำเป็น wide body เรียกว่า Wide Star นะครับ ก็ จะมีตอนนี้เป็นที่นิยมมากนะ มีแต่งเป็น 2 แบบ ตัวนี้จะแบบลุยหน่อย สังเกตจากล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบลุยๆเขาจะมี 2-3 เวอร์ชันที่เราสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ถัดมาข้างๆนี่ของ StarTech เนี่ยจริงๆเป็นแบรนด์ลูกของ BRABUS นะครับที่แต่งเป็นพวก Range Rover พวก Tesla นะครับตอนนี้ก็อันนี้มาโชว์เป็น Tesla Model Y นะครับ Model 3 อันนี้มาลองดูกันนิดนึงครับ Model 3 เนี่ย เป็นค่ายน่าจะเป็นค่ายเดียวที่ทำเปลี่ยนทั้งกันชนนะครับอันอื่นส่วนมากจะเป็นลิ้นต่อ เป็นเปลี่ยนทั้งกันชนเลยหน้าหลังนะครับซึ่งก็ดูแปลกตาสวยดีครับแล้วก็มีล้อที่ทำมาสำหรับ Tesla โดยเฉพาะด้วยนะครับตัวนี้ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในบูธของเดวิดบราวน์ที่ติดกับตัว BRABUS นะครับเด่นสะดุดตาเลยคือเป็น MINI ที่เอามาทำเป็น ทำใหม่ทั้งคันนะครับพูดง่ายๆทั้งโครงเลยมาจากที่อังกฤษเลยนะครับเมื่อกี้ไปสอบถามข้อมูลมาเนี่ยแต่ว่าอันนี้ทำใหม่หมดเลยแต่ว่าคันที่เด่นนะครับอยากให้มาดูคันแดงคันนี้เพราะว่าเป็น limited ทำแค่25คันในโลกนะครับแล้วก็คันนี้เป็นคันที่7นะครับคือคัน ขวามือของผมเนี่ยจะเป็นรุ่นที่เรายังสั่งได้อยู่นะใช้เวลาประมาณปีถึงปีครึ่งนะครับที่สามารถเลือกรายละเอียดต่างๆภายในภายนอกได้ครับแต่คันนี้เป็น limited ที่จะเป็นสีนี้แล้วก็ลักษณะประมาณนี้เนี่ย ค่าตัวครับคันที่เป็นไม่ใช่ limited ครับ9 ล้าน 4ครับผม ใครชอบสายคลาสสิกนะครับเหมือนรถใหม่ MINI สมัยก่อนมาจัดได้นะครับส่วนคันนี้อยู่ที่9 ล้าน 9นะครับสำหรับคนที่ชอบสายคลาสสิกนะครับก็จะมี MINI ก็จะมีแบรนด์นี้นะครับเดวิดบราวน์แต่ว่าถ้าเป็นพวกสายปอร์เช่เนี่ยอย่างที่รู้กันก็จะเป็นคนที่เอาพวก 993 964 มาทำก็จะมีแบรนด์ที่เจ๋งๆครับซิงเกอร์แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเป็นของสำนักคนอาจจะไม่ทราบนะครับทำมาจากเจ้าของเนี่ยคือสำนักเดียวกับ Wall Steiner นะครับชื่อว่า Gunter Work ซึ่งเอาตัว 993 มาทำ wide body แล้วก็คล้ายๆ Singer นะครับก็จะมี 2 แบรนด์ตอนนี้ที่ขายเป็น complete car ที่ราคาค่าตัวเรียกได้ว่าโหดไม่แพ้กับตัว MINI คันนี้เลยครับผม ตอนนี้เดินผ่านบูธ Mitsubishi นะคันนี้โดดเด่นมาแต่ไกลนะครับตอนแรกผมดูไม่ออกว่ารถรุ่นอะไรพอมาดูก็คือ Taycan แต่ว่าหน้าเขาดุมากนะแต่งเป็น RALLIART นะครับแต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือล้อและเบาะคันนี้ไม่ธรรมดาครับนี่ใส่ล้อ Rotiform สีขาวนะครับเดียวกับตัวรถแล้วก็ดูครับกระจก แต่งโดย XO Auto Sport นะครับนี่เบาะ Recaro แล้วดูครับพวงมาลัยนี่พร้อมแข่งนะครับ พวงมาลัยซิ่งเลยของโมโม่เท่มากๆเลยเป็น double cab นะครับเป็น cab 4ประตูล้อนี่เท่มากๆเลย เดี๋ยวนี้รถตู้ รุ่นนี้เท่มากเลยนะไฟ LED หน้าหลังเนี่ยไซส์ก็ใหญ่ดี ทีมงานนั่งเป็นไงบ้างครับ เอาไปถ่ายงานไปเที่ยวต่างจังหวัด ตอนนี้เราอยู่ในบูธของ Ford นะครับ เป็นรถรุ่นที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยดีกว่า เพราะตอนนี้คนกำลังพูดถึงเยอะมากนะครับ Ford Raptor ตัวใหม่นะครับ ใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็ตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดา คือเครื่องก็เป็นพิเศษสำหรับตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นที่ฮือฮาหลายๆคนก็คือเครื่องเนี่ยกำลังแรงม้าเกือบ 400 แรงม้านะครับ 397 แรงม้า แรงบิดนี่580 กว่านิวตันเลยนะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง V6 EcoBoost นะครับ เทอร์โบ ตัวนี้ช่วงล่างเนี่ยเป็นช่วงล่าง Fox ที่เป็นอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับ มีวาล์วปรับตามสภาพถนนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มี4สีนะครับ ราคาค่าตัวนี่1,800,000 กว่าบาท เรียกว่าเป็นกระบะรุ่นเดียวในไทยตอนนี้ที่เป็นไม่ใช่ช่วงล่างแหนบนะครับทำให้ราคาเนี่ยภาษีมันแพงกว่ารุ่นปกติทั่วไปนะ ค่าตัวก็เลยสูงกว่าปกติ แล้วก็พวกเดี๋ยวจะพาไปชมภายในครับสวยมาก ตอนนี้ผมอยู่กับคุณโจ้นะครับ เดี๋ยวพี่โจ้จะมา
สวัสดีครับผม
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโหมดต่างๆ ที่ปรับได้ในรถ Raptor รุ่นนี้หน่อยครับผม
ได้ครับผมอันนี้ก็จะมีส่วนของระบบDriving Mode นะครับผมตัวนี้คือจะเพิ่มในเรื่องของโหมดขับขี่นะครับผมเรียกว่าเปลี่ยนโหมดชีวิตเปลี่ยนทันทีนะครับผมก็จะมีมาให้ทั้งหมด 7 โหมดนะครับผมก็มีตั้งแต่โหมดสปอร์ต normal Baja อะไรต่างๆพวกนี้คือสามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยนะครับผมได้ที่หน้าจอนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของโหมดเสียงท่อก็ยังมีสามารถเปลี่ยนโหมดได้อีกต่างหากนะครับผมมีตั้งแต่โหมดท่อเงียบโหมดท่อสปอร์ตโหมดท่อ Baja ต่างๆนะครับผมคือสามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับผมที่สำคัญคือพวงมาลัยปรับน้ำหนักยังสามารถเปลี่ยนได้อีกต่างหากนะครับผมเรียกว่าเปลี่ยนได้เยอะมากๆเลยครับผม
อ๋อ ให้มันหนักให้มันเบา ให้มันหนักอย่างนี้เหรอครับ
หนักเบาครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัวโช้ค Fox Light Valve นะครับผมก็ยังมีโหมดเปลี่ยนได้อีกนะครับผมเรียกได้ว่าเปลี่ยนได้เยอะเลยครับผม
อ๋อ แข็งอ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแข็งอ่อนสปอร์ตอะไรต่างๆพวกนี้คือสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผมหรือ
แล้วก็ตัวนี้เห็นเกียร์มี 10 speed เลย แล้วก็
เป็นเกียร์ 10 speed ครับผม
แรงม้าเกือบ 400 แรงม้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็จะเป็นรถราคาต่ำ2 ล้านคันแรกในโลกครับผมที่ได้แรงม้าถึง 392 PS HP นะครับผมแต่ถ้าเป็น PS ก็จะเป็นในส่วนของ 397นะครับผมแรงม้านะครับผมเรียกได้ว่าเกือบ
อืมครับผม
400 แรงม้าแรงบิดมหาศาลอยู่ที่ 583 นิวตันเมตรนะครับผมตัวนี้จะมากับเกียร์ของเขาโดยเฉพาะครับผมก็จะเป็นเกียร์รหัสใหม่ก็คือจะเป็นเกียร์ 10R60
ครับ
10 speed นะครับผมมาพร้อมกับ Paddle Shift แมกนีเซียมมาให้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเกียร์จะเป็น
อืม ครับผม
e-shifter ครับผมเป็นเกียร์ไฟฟ้า อันเนี้ยเรียกได้ว่าเป็น full Park Assist นะครับผมก็จะเป็นโหมดใหม่ที่ปรับให้ออโต้มากขึ้นเวลาที่เขาถอยจอดเข้าซองแนบข้าง อันเนี้ยออโต้โดยที่เราไม่ต้องใช้เบรกเกียร์คันเร่ง
อืม ครับผม
แค่กดค้างไว้แล้วรถจะถอยจอดเข้าซอง หรือว่าจะเฉียงข้างให้เลยโดยอัตโนมัติครับผม
อ๋อ โอเค
นะฮะ
โหวันนี้สุดยอดมากเลยนี่ขอบคุณพี่โจมากนะครับวันนี้
ครับผม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาชมตัว Raptor ภายในของ Raptor กันดูครับ คันนี้ใหญ่บึกบึนมากนะนี่มีที่เหยียบขึ้นมานี่ดูแข็งแรง แข็งแรงมากครับนี่ Raptor ตัวนี้เขาบอก DNA เป็นของเนี่ยครับ Ford Performance ที่เขียนอยู่ก็คือทีม Engineer จะเป็นอีกทีมหนึ่งเลยนะครับ ที่มาเซตพวกช่วงล่างพวกอะไรต่างๆนะครับ จอนี่โอ้โหใหญ่มากครับ ตัวนี้นี่ได้ข่าวว่าถ้าจองช่วงนี้ก็จะได้รถประมาณ สิงหาปีนี้นะครับ 2565 เกียร์เขาบอกว่าพิเศษมากครับ เวลาเราจะเข้าพวกจอด auto เนี่ยไม่ต้องมาเปลี่ยนเกียร์อะไรแล้ว มันจะทำให้ auto เองเลยนะครับ ข้างในนี่ผมชอบตรงนี้ครับนี่มันจะมีสี ดีกับตัวรถในช่องแอร์นะครับ แล้วก็มี พวงมาลัยนี่เป็นหนังแบบ สีรถ 12 นาฬิกาด้วย กว้างขวางเลยข้างใน แล้วก็ข้างหลังเป็นแบบ 4 ประตูข้างหลังนี่นั่งได้แบบเหมือนรถเก๋งคันใหญ่ๆเลยนะครับ สวยงามมากครับดูน่าใช้ดีนะสำหรับคนที่มองหารถกระบะแนวนี้ แต่ว่าสมรรถนะแบบ สุดยอดมากครับ 400 แรงม้า นี่ครับมาดูหน้าจอใหญ่โตของ Raptor ตัวนี้ นี่ครับ นี่โหมด driving mode นะครับ normal sport slippery มีหมดเลย ปรับได้หมดเลยเนี่ยชัดเจนนี้จะ parking auto ที่บอกนะ ปรับมีกล้องด้วยนี่ ปรับได้ทุกอย่างเลย จอเขาอลังการใหญ่โตมากนะครับ นี่ดูโหมด vehicle มีอะไรบ้าง ปรับได้หมดเลย นี่เป็น interface ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เขาบอกมา สุดยอดมาก ๆ ครับนี่ มาลองนั่ง X5 ดูนะครับ จริงๆ X5 นี่ชอบโฉมใหม่ตั้งแต่ตอนออกมาใหม่ๆแล้ว แต่ก็กำลังเล็งอยู่ครับ เดี๋ยวเสียตังค์มาดูเล่นๆ แต่ไซส์ข้างในมันกว้างดีนะครับชอบแล้วก็ผมว่ามันเป็น SUV BM คันแรกที่ผมว่าตั้งแต่โฉมเก่าดีกว่า F15 ผมก็ชอบตั้งแต่โฉมนั้นแล้ว สมัยก่อนพวก X3 X5 หน้าตามันจะแปลกๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตระกูลใหม่เนี่ยพวก Benz BM ที่ออก SUV ผมว่า ทรงมันดูสปอร์ตขึ้นเยอะดูสวยขึ้นเยอะเลยโดยเฉพาะ X5 ตัวใหม่สุดเนี่ยชอบมากเลยครับ อันนี้เป็นตัวไฮไลท์ในบูธ BMW ปีนี้นะครับ ก็คือตัว X4M โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้สังเกตสีเนี่ยจะเหมือนตัว M4 ที่เปิดตัวนะครับ เป็นสีที่เป็นแบบเขียวสว่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น M แท้ๆเลยนะครับ ค่าตัว 8.5 ล้านนะครับ ดูด้านท้ายของ X4M ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ก็กำลังแรงม้าถึง 510 แรงม้าเลยนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์หลังๆของ BM พวกตระกูล X แล้วก็รุ่นใหม่ๆเนี่ยไฟท้ายจะเริ่ม slim นะครับ เล็กลง ตั้งแต่เริ่มจากตัว X5 นะครับที่เปลี่ยนภายในระบบ interface ต่างๆ ก็ใหม่หมดเลย ตัวนี้ก็เป็นตัว M แท้ตัวหนึ่งนะครับที่คนที่ชอบ BM น่าจะต้องชอบครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของ BMW นะครับ เป็นรถไฟฟ้า 100% iX นะครับ ตัวนี้ 523 แรงม้าเลยเรียกว่าแรงมาก แล้วก็สีเนี่ยโดดเด่นครับตัวนี้สีที่ตอนนี้ทุกค่ายรถ สีนิยมแล้วที่ต้องมีสีนี้ แล้วก็ภายในที่จะแตกต่างกับ BM รุ่นอื่นนะครับอยากไปดูข้างในมากเลย นี่ตรงนี้จะมีสีพวกแบบคล้ายๆสีทองด้วยนะครับ แล้วมีกล้อง ตัวนี้ body มันจะไม่เหมือน BM รุ่นอื่นเลยอย่าง iX3 iX4 ก็คือเอาตัว X3 มาทำเป็นไฟฟ้านะครับ ดูปุ่มตัวนี้ล้ำมาก ๆ เลยนะครับ นี่ดูข้างในกัน ภายในจะไม่เหมือน BM รุ่นอื่นนะครับ แล้วก็จอเนี่ยเป็นเหมือน panoramic ยาวมากเลยจอยาวๆ แล้วก็ฟอนต์ต่างๆ interface จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ กระจกจะไม่มี frame เป็นแบบให้ความเป็นรถสปอร์ตมากๆเลยนะครับ สีของเบาะนี่เดี๋ยวขอเข้าไปนั่งดูนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในภายใน BMW iX แล้วนะครับ เป็นรุ่นที่รุ่นหนึ่งเลยที่ผมอยากมาลองรอดูตัวจริงอยู่นะครับพวงมาลัยสังเกตครับทรงก็จะไม่เหมือน BM รุ่นอื่นพูดง่ายๆว่ามันแตกต่างกับ BM รุ่นอื่นโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะจอแล้วก็ตรงกลางนี่ครับตัวนี้เป็นเหมือนคริสตัลนะครับ แล้วก็เป็นไม้สังเกต แล้วก็ปุ่มนี้กดได้จริงๆนะครับ กดแล้วมันจะมีเด้งๆมือนิดนึง แล้วก็ช่องแอร์ที่มีความยาวนะครับ หนังนี่รู้สึกใช้หนังพิเศษ สังเกตมันจะมีโลโก้คล้ายๆใบไม้สักอย่างนะ เป็นวัสดุพิเศษน่าจะเป็นรีไซเคิลนะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็เบาะก็จะไม่เหมือนตัวอื่นจะมีรูอยู่ตรงกลางด้วย แล้วก็ที่ผมชอบคือผมว่าจอตรงเนี้ย ผมว่ามันสวยมากเลยเป็นรถที่ดูไฮเทค ตรงกลางจะเปิดโล่งนะครับ สังเกตเกียร์เพราะว่าเกียร์มันจะอยู่ตรงไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว เราสามารถกดตรงนี้ได้เลย ไม่มีคันเกียร์ครับ PRND ก็อยู่ตรงนี้ดันขึ้นดันลงปุ่ม Start นะครับ 523 แรงม้า ผมว่าวิ่งแรงมาก ๆ เลยครับรถนี้ อันนี้มาดูภายในข้างหลังของ iX นะครับ ตรงนี้จะดูว่าเปิดโล่งมากเลย แล้วก็นี่ดู speaker ของตัวท็อปนะครับ มีลายสวยมากเลย แล้วก็มีตัดสีทองทองผมว่าสวยมากเลย ข้างในตรงนี้มีที่เสียบพวก USB ด้วยนะครับ Type C ตัวนี้ ข้างหลังกว้างมากเลยนะครับนี่รู้สึกมันโล่ง นั่งแล้วโล่งแล้วก็หลังคานี่ที่ทำให้รถมันดูกว้างก็คือ มันเป็นชิ้นเดียวครับ panoramic แบบชิ้นเดียว ดูแล้วกว้างขวางมากเลยนะ เพราะว่าอาจจะเป็นพวกรถไฟฟ้าแบตเตอรี่มันดูต่ำนะครับ มันก็เลยทำให้นั่งแล้วดู ดีมากเลยดูโล่งมากเลย มาดูด้านท้ายของ BMW iX นะครับ สังเกตตัวนี้ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวมาถึงตัวถังเลยนะครับทำให้เวลาข้างในเนี่ยเวลาเราเปิดขึ้นนะครับ มันจะไฟท้ายมันจะขึ้นไปด้วยทำให้มันต้องมีไฟท้ายข้างหลังอีกชุดหนึ่งนะครับนี่สังเกต เวลาเราจะเปิดหรือจอดรถข้างถนนเนี่ยมันจะได้มีไฟนะครับ ไม่งั้นไฟมันขึ้นไปด้วย มันก็เลยทำให้ body ดูแล้วไฟมันยาวนะผมปิดให้ดูอีกทีหนึ่งไฟ body มันก็จะดูยาวแล้วทำให้ body มันดูเหมือนแบบกว้างนะครับ นี่สังเกตไฟไปถึงข้างๆตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ที่แรงม้าเยอะก็เพราะเป็นตัวท็อปเป็นตัว 550 นะครับ X Drive 50 ดูด้านหน้ากันอีกนิดนึงนะครับ กระจังตัวนี้สังเกตจริงๆมันไม่ได้เป็นกระจังนะครับ เพราะว่ารถไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องใช้ลมเข้าไป ก็จะเห็นเป็นเหมือนลักษณะเหมือน 3D นะครับ ที่เป็นเขาทำขึ้นมา ซึ่งตัวนี้รู้สึกว่าเวลาเราโดนหินนะครับ ตัวนี้จะเป็น self healing ด้วย เวลาโดนรอยมันจะหายไปเองนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะน่าเกลียดเวลามันใช้ไป รู้สึกจะมีตรงนี้ที่เขาใช้เทคโนโลยีนั้นมาใส่กับตรงกระจังนะครับ แล้วก็จะเป็นแค่แบบเหมือนออกแบบลู่ลมไม่ได้มีช่องอะไรจริงๆนะสำหรับรถไฟฟ้า ข้างในก็มีความผสมกับสมัยตอน i8 นะพวกโลโก้ฟ้าๆต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้รู้สึกกดได้หรือเปล่าไม่รู้ มันเป็นที่เติมน้ำนะเนี่ยอยู่ตรงนี้ กดตรงโลโก้ BM ตรงนี้ เอาไว้ที่เติมน้ำจะไปตรงนี้เพราะว่ารถไฟฟ้าจะเปิดข้างหน้ามาไม่ได้ครับ แล้วก็ปีนี้นะครับ BMW เอาตัว X6 แล้วก็ X7 ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับเอามาประกอบไทยทำให้ราคาเนี่ยลงมาพอสมควรเลยนะครับ เยอะทีเดียวประมาณหลักล้านได้ เป็นครั้งแรกนะที่เอา X6 X7 มาประกอบในไทย แล้วก็ทำให้ราคาลงมาน่าเล่นมากขึ้นครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจใน Motorshow ปีนี้ อันนี้พามาชมในบูธของ Rolls Royce ครับคันนี้เป็นตัว Cullinan คือ SUV ตัวเดียวตอนนี้ของ Rolls Royce นะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวธรรมดา Black Badge ครับ มีสังเกตโลโก้ Infinity แล้วก็ทุกอย่างจะทำเป็นสีดำหมดไปจนถึงโลโก้ เอกลักษณ์ของ Rolls Royce เลยนะ ทุกอย่างจะเป็นสีดำดูมีความสปอร์ต กว่าตัวรุ่นธรรมดา แล้วก็พวกภายในก็จะพิเศษนะครับ ข้างนอกนี่เห็นไกลแล้วเห็นเลยว่าสีเบาะพิเศษมากครับเป็นสีม่วงตัดสีส้มนะครับ รถรุ่นนี้สังเกตไซส์นะครับใหญ่มากๆเรียกง่ายว่าถ้าไปเทียบกับ X7 ตัวนี้ก็ยังใหญ่กว่านะครับ เรียกว่า สุดยอดเลย เรามาดูข้างในกันนะครับ นี่ ดูสี ข้างในครับ อันนี้เอกลักษณ์หนึ่งของ Black Badge สังเกตลายคาร์บอนเขาจะพิเศษมากนะครับ ตัวนี้ ไม่มีในรถรุ่นไหนเลย นี่จะเป็นลายแบบพิเศษมาก หนังตรงนี้ก็เลือกสีได้หมดเรียกได้ว่า custom ได้หมดนะครับสำหรับ Rolls Royce ดูข้างในครับ สีม่วงตัดดำ ไซส์รถนี้ใหญ่มากๆ แล้วก็เนี่ยครับข้างในที่บอกคาร์บอนที่บอกเนี่ย มีลายพิเศษ พวกนี้เลือกได้หมดนะครับ แล้วก็ Black Badge มันจะเน้นเรื่องแบบความให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ไม่ได้ดูเหมือนแบบคนแก่สำหรับคนที่แบบวัยรุ่นที่ แบบ millionaire อะไรเงี้ยครับ ซื้อรถแบบนี้ก็ custom ให้เป็นวัยรุ่นได้ทั้งข้างนอกและข้างในนะครับ สุดยอดมากๆแล้วก็พวกหนังนี่ยืนอยู่ตรงนี้ครับ กลิ่นหนังยังออกมาหอมขนาดนี้ คือเป็นหนังที่เรียกว่าคัด ดีที่สุด แน่นอนสำหรับ Rolls Royce นะครับ แล้วก็ ข้างบนแน่นอน เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันดีกว่า ประตูนี่ ประตูจะเปิดไม่เหมือนรถทั่วไปใช่ไหมครับ นี่เวลาเข้าสบายไม่ติดอะไร แล้วก็จะมีโลโก้เหมือน Infinity คือโลโก้ Black Badge ของ Rolls Royce นะครับ เป็นเหมือน division ใหม่ที่ เสริมให้มันดูสปอร์ตขึ้นนะครับนี่ สวยมากๆ ขอเข้าไปนั่งในดูหน่อยครับ กว้างมากสังเกตนี่ข้างหน้าก็ ปรับเหมือนตำแหน่งที่นั่งขับนะครับ ใหญ่มากๆ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอปิดประตูนิดนึงครับ เอื้อมไม่ถึง เอื้อมไม่ถึงครับ ไม่ต้องใช้มือเอื้อมครับ เปิด ขอเปิดที พอเปิดไม่ได้ครับได้จะปิด <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวตอนเปิดเนี่ย เดี๋ยวมันจะไป เปิดไปชนใครครับ ต้องเปิดเอง โหแต่ประตูแอบหนักนะครับ ขออีกที ประตูรู้สึกหนักนิดนึงนะครับ ปิดใหม่ปิดใหม่ ต้องเล่นหน่อยครับนานๆได้เข้า ไหนกดปุ่มสิ ไม่ได้นะครับตอนเปิดเนี่ยเนื่องจากประตูมันปกติเราแขนดันได้ใช่ไหมครับอันนี้เราต้องดันจากด้านนี้ แอบหนักนิดนึงนะครับอันนี้น่าจะมีกดปุ่มแบบเปิดมาได้นะแต่เข้าใจว่าเดี๋ยวเปิดแล้วไปชนชาวบ้านแล้วนะ ข้างในนี้ก็อันนี้ option ถ้าบางคนรู้ก็คือจะมีพวกที่เป็นดาว เป็นแสนแสนดวงอันนี้ยังไม่ได้ใส่เพราะว่า option เนี้ย ได้ยินว่าเป็นล้านเลยนะครับก็ สามารถใส่เพิ่มได้เวลานั่งไปดูดวงดาวไปครับ ข้างหลังก็ เบาะนี่ นิ่มมากๆเลยนะครับ สีพิเศษแล้วเดี๋ยวเราไปดู ข้างท้ายกันดูครับได้ใช่ไหมครับอันนี้เราต้องดันจากด้านนี้ แอบหนักนิดนึงนะครับอันนี้น่าจะมีกดปุ่มแบบเปิดมาได้นะแต่เข้าใจว่าเดี๋ยวเปิดแล้วไปชนชาวบ้านแล้วนะ ข้างในนี้ก็แล้วก็ที่รู้กันนะครับ Rolls Royce เนี่ยหลายๆรุ่นจะมีร่มมาให้อยู่ตรงนี้ครับ ซ่อนอยู่ข้างใน เวลา จะ ฝนตกเราก็ดึงออกมาได้เลยนี่ครับสุดยอด เรียกได้ว่าคิดค้นมา คิดทุกอย่างดีไซน์มาอย่างดีนะครับสำหรับ Rolls Royce เดี๋ยวมาดูภายนอกเพิ่มเติมกันนิดนึงนะครับ สังเกตพวกนี้โครเมียมก็ยังเป็นสีดำนะครับแล้วก็เราข้างๆจะมีโลโก้ Rolls Royce ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่บอกนี่รถใหญ่มากๆแล้วก็ตัวนี้เอกลักษณ์ Rolls Royce ที่ต้องมีนะครับ อันนี้คือใช้ มือคนนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้เครื่องทำแล้วลองคิดดูว่าเส้นมันตรงกี่เมตรตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงสุดท้ายนะครับอันนี้รู้สึกจะมีอยู่แค่2คนในโลกตอนนี้ที่ทำไอตัวเส้นสีตัวนี้ได้นะครับ เป็นแบบเหมือนเป็นแบบ art เลยสำหรับที่ Rolls Royce จะต้องมีนะครับแล้วก็มาดูด้านท้ายกันนิดนึงครับ นี่ สังเกตเห็นไหมปลายท่อโครเมียมจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับตรงนี้ก็ดำหมดเลย นะครับ มาดูข้างท้ายนิดนึง ตรงนี้จะเป็น2โซนคล้ายๆเหมือนของ BMW X นะครับ ค่อนข้างลึกเลยตรงนี้นะครับอันนี้คันนึงนะครับ Rolls Royce Ghost รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสังเกตจะมีความดุดันของกันชนนะครับแล้วก็เป็น Black Badge ด้วยสังเกตตรงนี้ก็จะมีสีแบบดำๆแล้วก็ตอนคืนมันจะมีไฟสามารถเปิดไฟด้วยเลยนะครับค่าตัวคันนี้ครับ44 ล้านนะครับแล้วก็Cullinan ที่เมื่อกี้เราพาไปชมนี้41 ล้านคือมันเป็น edition พิเศษด้วยแล้วก็เรียกว่า Rolls Royce นี่ custom ได้เยอะมากนะครับ option เนี่ยถ้าใส่เต็มๆผมว่าราคาน่าจะแพงกว่านี้เยอะเลยครับผม อันนี้ด้านหลังผมเนี่ยเป็น EQS นะก็คือเหมือนเป็น S-Class ที่เป็น EV 100% ก็เมื่อกี้เราดู BM มาแล้วเรามาดู Benz กันบ้างที่เป็นไฟฟ้า 100% นะคันนี้ก็ ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆเนี่ยเริ่มที่วิ่งระยะทางได้ค่อนข้างไกลมากนะครับส่วนมากจะเกิน 500-600 กิโลกันหมดแล้วก็อาจจะมีเรื่องแค่เรื่องชาร์จที่บางคนกังวลว่าชาร์จนานหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับก็คันนี้เนี่ยเป็นไม่ใช่เป็นตัวถัง S-Class W223 นะเป็น body ใหม่เลยแต่เรียกว่า EQS ก็เหมือนกับเทียบว่าเป็น S-Class นะครับ แล้วก็จุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คือจอกลางที่แบบใหญ่มโหฬารมากนะ ระบบข้างในของจอนี่ก็จะเป็นรุ่นใหม่ของสุดของเบนซ์เลยที่ไม่เหมือนกับเบนซ์รุ่นอื่นนะครับ อันนี้มาดูด้านหน้าของ EQS กันบ้างนะครับ ก็เหมือนรถไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นก็คือสังเกตจะไม่มีพวกช่องลมนะกระจังนี้จะไม่มีช่องละ เพราะว่าเราไม่ต้องอากาศเข้าไป แล้วก็อันนี้ที่เป็นรายละเอียดที่ผมว่าสวยเลยก็คือเป็นโลโก้เบนซ์ star เนี่ยอยู่ในกระจังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ เรียกได้ว่าเหมือนเป็น S-Class สำหรับรถที่เป็น EV 100%ครับผม มาดู S-Class ตัวใหม่ล่าสุดกันบ้างนะครับ รหัสตัวถัง W223 อันนี้เป็นตัวที่เป็น AMG Package นะ แล้วก็เป็น Plug-in สามารถชาร์จไฟได้ด้วย จริงๆ S-Class ตัวนี้บอกเลยว่าตัวหนึ่งที่ผมรอคอยนะ ตอนแรกเราเคยทำคลิปไปแล้วว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตัวหนึ่งที่ผมรอดูตัวจริงเลยแต่ว่าน่าเสียดายสำหรับโฉม ครั้งแรกสุดที่ Mercedes-Benz Thailand เราเข้ามานะก็คือโดนตัดออปชันไปค่อนข้างเยอะ แล้วเป็นออปชันที่ตัวเด่นๆด้วยอย่างเช่นเลี้ยวล้อหลังนะครับ แล้วก็หน้าจอที่เป็น 3D เป็น 3 มิติเนี่ยถูกตัดออกไปก็จริงๆมีลูกค้าที่ร้านผมเนี่ยพูดเลยว่าตอนแรกจะไปจองแล้ว พอโดนตัดออปชัน2ตัวนี้ไปอ่ะเขาก็เลยยกเลิกไม่เอาเลย ก็หวังว่ารุ่นหน้าหรือ minor change หรืออนาคตปีหน้าเนี่ยอาจจะมีฟังก์ชันนี้กลับมานะครับสำหรับ S-Class ตัวนี้ ตอนนี้เราอยู่ภายใน S-Class นะแล้วก็จุดเด่นของ S-Class ก็คือนี่ครับที่เราสามารถเอนเบาะได้นะครับกดแค่ตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นออโต้ทุกอย่างนี่เบาะหน้าเริ่ม พับให้แล้วนะครับ สามารถเอนนอนได้ ประมาณสัก 45 องศานะครับ นี่สุดแล้วครับ มีพนักพิงพนักวางขายื่นออกมาด้วย นี่ครับ นี่คือสุดแล้ว นอนสบายแล้วครับ ให้มีคนขับ มาขับให้เรา หมอนนี่ก็นิ่มมาก ถ้ามีจอ 3D แล้วก็เลี้ยวล้อหลังผมว่าจะเป็น จุดเด่นของ S-Class รุ่นนี้เลยนะครับ ของ Mercedes ปีนี้นะคือเปิดตัว C-Class ใหม่ครับ รหัส W206 นะครับ เป็น All New เลยแชสซีใหม่นะครับ ก็จะมีความไปดูไฟท้ายกันดีกว่าครับจะมีความเหมือนซีรีส์ใหม่ของพวก S-Class นะครับ ก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลย ตัวใหม่แล้วก็จอกลางนี่ครับจะเหมือน S-Class ก็คือมีจอเหมือน iPad อยู่ตรงกลาง แล้วก็ไฟ LED นะครับหลังๆเบนซ์ก็คือออกแบบเนี่ย CES ก็จะมีความที่มันคล้ายๆกันถ้าสังเกตตั้งแต่โฉมก่อน ดูระยะไกลๆก็จะมองแล้วนึกว่าเป็นดูยากนิดนึงว่าจะเป็น คลาสไหนนะครับ แต่ก็อันนี้ไฟท้ายก็จะดูง่ายหน่อยเพราะมันจะค่อนข้างเล็กลงเป็น C220D นะครับตัวนี้เป็นดีเซล เปิดตัวครั้งแรกที่ งานนี้เลยครับผม นี่ก็เป็นคลิปงาน Motorshow อีกปีหนึ่งที่ทาง Prodrive พามาชมกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นรถทุกคันในงานนะครับ จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราคัดมาที่คิดว่าเป็นตัวเด่นๆในงานของปีนี้นะครับ แล้วก็ท่านใดที่ชมคลิปนี้ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถสวยๆ ผลงานของเราที่แต่งสวยๆ รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวจะมี S-Class คันแรกที่ใส่ล้อนะครับ ยังไงฝากกดติดตามไปด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ